วันนี้เราเคยรู้สึกไหมครับว่าบางครั้งเราอยากเข้าใจตัวเองให้มากกว่านี้ แต่บางครั้งคำตอบที่อยู่ลึกเกินกว่าเราจะใช้ไพ่ทาโร่เพียงอย่างเดียวในการอ่าน ดังนั้นครับไพ่ The Inner Light Chakra Oracle เป็นไพ่ที่ออกแบบมา เพื่อเชื่อมโยงกับพลังงานจักระทั้งเจ็ดซึ่งทั้งหมดมี สี่สิบสี่ ใบ โดยใช้สัญลักษณ์ยันจักระและสีของพลังงาน พร้อมข้อความเพื่อสะท้อนสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในใจของเรา เรามาดูครับจุดเด่นของไพ่ชุดนี้ จุดเด่นของไพ่ชุดนี้ครับก็คือการเชื่อมโยงพลังงานระดับลึกของจักระ กับคำแนะนำที่เป็นรูปธรรม ทุกใบมี keyword ครับที่จะช่วยสะท้อนสถานการณ์ในชีวิตทั้งเรื่องของอารมณ์ ความสัมพันธ์ ความกลัว การเติบโตจากภายใน ไพ่ชุดนี้ครับเหมาะกับคนที่กำลังอยู่ในช่วงเยียวยาตัวเอง หรือว่าต้องการ healing ตัวเอง หรือคนที่ต้องการเข้าใจตัวเองในระดับพลังงานและจิตใจ หรือแม้แต่นักพยากรณ์ที่เป็นมืออาชีพครับ หรือว่าเป็นนักพยากรณ์มือใหม่ก็ตาม นัก healing ที่อยากได้ไพ่เพื่อเสริมพลังงานให้กับตัวเองอย่างนี้ก็ได้ครับ ดังนั้นไพ่ชุดนี้ครับออกแบบมาเพื่อว่าคุณจะสามารถใช้ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่หลักเลยก็ได้ หรือว่าเพื่อสะท้อนพลังงานในแบบของรายวันก็ได้ หรือต้องการคำแนะนำในจังหวะชีวิตหนึ่ง หรือว่าเราจะใช้เป็นไพ่เสริมร่วมกับไพ่ทาโร่ก็ได้ ซึ่งไพ่ชุดนี้ได้รับการออกแบบให้ทำงานได้หลากหลายมิติ เพื่อช่วยให้เห็นเบื้องหลังของพลังงานครับว่าเหตุผลทางจิตวิญญาณที่จะทำให้เกิดสถานการณ์นี้คืออะไรอ่าอย่างเช่นนะครับ เราสามารถดูในเรื่องของการดูสามใบว่า พลังงานจักระที่เราขาดไปเราต้องการการสร้างเสริมแล้วก็วิธีการ ในการที่จะดำเนินการแล้วก็บทสรุปจะเป็นอย่างไรครับ โดยการเลือกไพ่มาสามใบไพ่ใบแรกครับก็บอกบอกถึงความชัดเจนของความคิดดังนั้นสิ่งที่เราขาดไปก็คือในเรื่องของความชัดเจนในเรื่องของความคิดที่เราเกิดขึ้น หลายๆอย่างครับเราขาดความชัดเจนไปด้วยการที่เรายังภาวะพะวงหรือว่าบางครั้งไม่มั่นใจในตัวเอง ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความชัดเจนในความคิดของตัวเองถ้าเราคิดหรือว่าเรารู้สึกอย่างไรมีความคิดว่าสิ่งไหนถูกต้องนั่นบอกเลยว่าสิ่งเหล่านั้นครับคุณมาถูกทางแล้วโดยไม่ต้องไปกังวลโดยไม่ต้องไปคิดว่าจะใช่หรือไม่ใช่ใช้ ติ๊งแวบของตัวเองใช้สิ่งที่ เกิดขึ้นในจิตใต้สำนึกหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณ ตอนนั้นที่เราคิดเป็นอันดับแรกครับสิ่งนั้นคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด แล้วเราควรดำเนินการอย่างไรก็คือ ความสัมพันธ์และการเชื่อมต่อเห็นไหมครับดังนั้นไม่ว่าเราจะคิดอะไรให้เราใช้สิ่งที่เรา คิดก็คือ สิ่งที่เรารู้สึก ในเรื่องของความสัมพันธ์ แสดงว่าสิ่งที่เราคิดครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เราพะวงกับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นของเรา ดังนั้นเราต้องใช้ความเชื่อมต่อ หรือว่าการเชื่อมต่อหรือว่าทักษะในการเชื่อมความสัมพันธ์โดยความคิดที่เราเกิดคิดตั้งแต่แรก อย่างเช่น เรารู้สึกว่าบางคนที่มีคู่ครับ รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันห่างเหินไป แต่ว่าจริงๆ ถ้าแค่เปิดใจคุยกัน สมมติเราติ้งแวบแรกเราคิดว่าแค่เปิดใจคุยกัน มันก็น่าจะดีขึ้น แต่ว่าหลายๆคนครับ สิ่งที่คิดอยู่ในใจกับการกระทำมักสวนทางกัน ไพ่สองใบบอกว่าความสัมพันธ์กับการเชื่อม สิ่งที่เป็นความคิดความสัมพันธ์กับการเชื่อมต่อ เราควรใช้สิ่งที่เราคิดแล้วแสดงมันออกมาครับ แล้วบทสรุปจะเป็นยังไง ดังนั้นบทสรุปก็คือความสามารถทางจิตเห็นไหมครับ เมื่อเราคิดครับ แสดงว่า บทสรุปก็คือความสามารถทางจิต แสดงว่าสิ่งที่เราคิดนั้นถูกต้องแล้ว เรามีจิตใต้สำนึกเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งนั้นมันจะดีขึ้นแต่หลายๆคนครับ ไม่กล้าที่จะแสดงสิ่งเหล่านั้นออกมา ไม่กล้าที่จะทำมันออกมาเป็นรูปธรรม ได้แต่คิดครับ ดังนั้นความสัมพันธ์มันก็เลยไม่ได้ดีขึ้น ดังนั้นครับไพ่สรุปบอกเลยว่าถ้าเราคิดเรารู้อยู่แล้วครับ จิตใต้สำนึกเรารู้อยู่แล้วว่าเราควรทำอะไร ดังนั้นให้ทำตามจิตใต้สำนึกเราตรงนั้นออกมาเลยแล้วมันจะดีที่สุดครับ